ผู้กำกับอยู่ไหนอย่านั่นผลาญเงินฉันอยู่นะ
เธออยู่ในห้องนั้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว และเธอก็ปฏิเสธที่จะพบเจอทุกคนด้วย
เธอไม่ออกมาเลยเหรอ
ไม่เลย
บ้านะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆสามสองหนึ่งดัน
สามสองหนึ่งดัน ผู้กำกับคะ
เธอเป็นอะไรอ่ะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
คุณนัวยังหายใจอยู่ เรเรียกรถพยาบาลที
ไม่ต้อง ช็อตนี้ได้เลย ฉันเซตกล้องไว้ทั่วแล้ว แค่อยากได้ปฏิกิริยาจริงๆของคนที่พบศพนะ แล้วพวกคุณก็ให้ช็อตนี้กับฉันแล้ว ขอบคุณนะ
อย่ามาล้อเล่นนะนี่ไม่ใช่เวลามาเล่นตลกนะ
แหม ภาพยนตร์ที่ดีน่ะไม่ได้สร้างด้วยวิธีพื้นๆหรอกนะ
หมอนี่เล่นเป็นตัวเอกเหรอประสาทได้ไงมันตกกระแสไปนานแล้ว
แต่เขามุมานะดี แถมยังเคยใช้ชีวิตแบบตัวละครนั้นจริงๆ การหานักแสดงที่เหมาะสมและดึงเอาศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองออกมาได้ นั่นแหละคือหน้าที่ของผู้กำกับ
พูดจาไร้สาระจะทำตามใจชอบไม่ได้นะเว้ยเราต้องประเมินความเสี่ยงด้วยสถิติข้อมูลการตลาดนั่นแหละคือหลักที่ต้องยึดไว้
แล้วทำไมต้องไล่ตามกระแสล่ะ ในเมื่อเราสามารถสร้างสิ่งใหม่และกลายเป็นตำนานได้ กระแสมีขึ้นมีลง แต่ภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนั้นไร้กาลเวลา
ไม่มีนักแสดงคนไหนอยากร่วมงานกับเธอหรอกถ้ายังทรมานพวกเขาแบบเนี้ย
ฉันก็แค่ให้พวกเขาทำหน้าที่ของตัวเอง สตันท์แมนที่ฮ่องกงทำได้กันทุกคน
แต่นี่ไม่ใช่ฮ่องกง
แล้วใครว่าจะทำไม่ได้ล่ะ
และผู้ชนะก็คือ ผู้กำกับที่มีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยม สายตาเฉียบคมด้านการคัดเลือกนักแสดงและการกำกับบท ผลงานของเธอเป็นแรงบันดาลใจแด่พวกเราทุกคน สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทั้งหลาย ขอเชิญพบกับผู้กำกับยอดเยี่ยมแห่งปี นัว
ขอบคุณมากค่ะ
อยากกล่าวอะไรหน่อยไหมคะ
อย่าหยุดพัฒนา เว้นเสียแต่ว่ามันจะพาไปสู่จุดที่สูงขึ้น